สาม สอง หนึ่ง action อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมรายการ Tomorrow Gamer นะครับ ก็หลังจากที่ห่างหำกันไปนานกับ channel นี้นะครับผม
ห่าง ห่างหา
เออห่างหายห่างหายขอโทษขอโทษครับลิ้นพันลิ้นพันนะแต่ก่อนจะพันต้องมาร้อยก่อนนะครับผม
ย เฮ้ยทีม
อ่ะโอเคโอเคอ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในในเกมเอ่อ Bat Battle Block เอ่อ Theater นะครับผมอ่านะครับผมมันเกมนี้ก็เพิ่งหอยมาเลยนะครับผมหลังจาก Summer Sale นะ
ถอยถอย
เออ เห็นเกมมันน่ารักดีนะครับผมมุ้งมิงฟุ้งฟิ้งดีดูดิครับมีซิมซิมิด้วยเลยฮะเห็นไหมฮะ Steam Edition
จิมิ
อ่านะครับผมเราไป online play กันดีกว่าป่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยหวัดดี
เล่นเล่นเล่นไงอ่ะ
เดินมาหา
โอ๊ยโอ๊ยเอ้าไอ้เหี้ยกูหายไอ้เหี้ย
เราต้องไปทำภารกิจ นี่เข้าประตูนี้ เออสันดานอะไรเนี่ยเออคือเข้าไปไง เข้าไปในประตูนะ
อ๋อ
เข้าไหมเออเอาครับ
โอ้ย ไอ้เหี้ยโชลูเคน
คือเราต้องไปเก็บเพชรให้ครบเว้ยทีม
อ๋อ
เพื่อจะได้ของดี
เฮ้ยรอรอกูด้วยกระโดดไงวะ
spacebar spacebar
อ๋อ
super jump กระโดดได้สองที
เอ้ย
เมฆนี่เหยียบได้นะ
เฮ้ยเอ้า
อ่า วิธีโยนเพื่อน โยนเพื่อน อื้ออื้อ
เอ้า กดคืออะไร
W กด W กด W งอกระโดดมา
easy
ไป ทีมวิ่งมา วิ่งมาชนกูดิ วิ่งมา เอ้าอ๋อเหยียบ
โอ้เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
มึงเหยียบให้กูก่อนนะสัส
อะไรอ่ะ
มึงเหยียบให้กูก่อนเนี่ยเฮ้ยแฮะบอกแล้วมันต้องมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเออเออที่มึงมาช่วยกูก่อนเลยสัส
มา
ไอ้เหี้ยที่มึงรับกูด้วยเออเออไปอะไรเนี่ย
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ยอะไร
Watch out, watch out, watch out!
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเบน
ตกเอาเนี่ยเดี๋ยวกูขอเหยียบหัวเหยียบหัวกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง
เอาเตะซิปอยู่นี่
อุ้ยเบนเบนเออ
เตะไฟแล้วที่เราเรียกเรือเรียกเรือ
เฮ้ยเฮ้ยอู้
เรือเอามันนี่เอามันนี่เอาไอ้เหี้ยโยนเฮ้ยไอ้สัสอ๋อมา
เออกูว่ากรรมกูจะตามสนองไอ้เหี้ยไอ้เรื่องไม่ได้แดกหรอก โอเค
เออ
ไว้ใจมึงนะ เอ้ยอาจะเอา
อะไรอ่ะ
โอ้ไม่ได้แดกหรอกไอ้เหี้ยเบน
ไปแล้วทีมบ๊ายบายเรือเรือไปได้แล้วไปเลย
เฮ้ย
เรือเรือ สร้างมาจากไทเทเนียม นี่อะไรอ่ะ เนี่ย ทีมลง
อุ้ยอุ้ยเอ้าไอ้ ไม่ต้องห่วงไว้เพื่อน
อุ๊ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าโอเคสวยงามสวยงาม
เกิดไหน อืม อ๋อ
เออ ไอ้เหี้ยเบนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้กระจอกเลย หล่อไงได้ผัว
เออ
ยังโหด